สวัสดีครับผมมาครับวันนี้ทำแกงหน่อไม้กัน อันดับแรกใส่น้ำกะทิลงไปครับผม เนี่ยครับใส่เข้าไปข้นๆเลย โอเคครับรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งครับหลังจากใส่เข้าไป โอเคครับหลังจากน้ำเดือดใส่พริกแกงลงไปครับ แล้วก็คนครับผม คนให้พริกแกงละลายครับ โอเค รอพริกแกงละลายก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็ใส่ผักพริกแกงเพิ่มไปครับ เดี๋ยวพริกแกงไม่พอ โอเคครับรอให้น้ำ กะทิกับพริกแกงเข้ากันก่อนนะครับ ไปรอกันครับ ต่อไปใส่ปลาแห้งครับ
พูดไปด้วยสิจ้าใส่อะไรไปบ้าง
ปลาแห้งใส่ลงไปครับ
กระทะตัวเอง
ที่เราเตรียมไว้
ไปเอาน้ำเปล่ามา
ครับแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับผม
1 ขวด
คนไปเรื่อยๆครับ ระหว่างนี้ครับเดี๋ยวเราปรุงเครื่องกันครับ
เขาจะบอกว่าคลิปทำอาหารเป็นใบไม่บอกว่าใส่อะไรวะนี่ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาลงไปนะจ๊ะใส่น้ำปลาน้ำมันนะจ๊ะอย่างเงี้ยดิ
ใส่ รสดี
แล้วใครจะไปรู้ไงว่าใส่ส่วนผสมอะไร
ใส่รสดีเข้าไปครับ เดี๋ยวไม่นัวครับใส่เข้าไปสัก 2-3 ช้อนนะครับ แล้วก็คนครับผม คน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 ครับ คนให้เข้ากัน ครับเดี๋ยวชิม
มัน
ดูหน่อยครับสด เป็นไงบ้าง
ปลามันจะเยอะไปป่าวะ
ต่อไปใส่ปลาแห้งเพิ่มเข้าไปอีกครับ ปลาแห้งใส่ไปอีกกลัวไม่เข้มข้นครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ โอเคหลังจากนี้ครับนำหน่อไม้สดมาใส่ครับ ใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันครับผม คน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  โอเค คนให้เครื่อง พริกแกงกับกะทิเข้ากับหน่อไม้ครับ จากนั้นรอครับ ปิดฝาแล้วก็รอครับ โอเคไปรอ หลังจากที่รอมาสักระยะหนึ่งครับโอเคครับนี่ได้แล้วครับ ใส่ผัก เข้าไปครับ โอเค นี่ครับพร้อมกินแล้วครับผม น่าทานไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกินได้ครับสวัสดีครับ